สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีวิวเครื่องอัดอากาศของ Xiaomi นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาเปิดให้ดู แล้วก็ จะ มาให้ดูวิธีการติดตั้ง กันด้วยนะครับ พอดีก็อยากได้มานานแล้วตัวนี้ แต่ว่าผม pre-order มาจาก Shopee ใช้เวลาประมาณ เกือบเกือบเดือนเหมือนกัน นะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ ตัวเครื่องก็ ใหญ่นะ ใหญ่อยู่ สิ่งที่เขาแถมมาก็จะมี ท่อดูดอากาศจากภายนอกนะครับ2ชิ้น นี่2ชิ้น ตัวนี้เป็นชิ้นนอก เขาจะดูดอากาศจากภายนอกนะ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะประกบด้านหลังเครื่องนะครับ มันจะมีเดือยตัวนี้ นี่ มีเดือยอยู่ เราก็จะเสียบเข้าไป นะ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้จะครอบ ด้านนอก ตอนเก็บงานนะครับ นี่สังเกตตัวนี้ แล้วก็เดือยตัวนี้ เวลาไขน็อตเสร็จ แล้วก็ตัวนี้มาปิด ตัวนี้สินี่กลับด้านกลับด้าน นี่นะครับ ผมอาจจะเพิ่มตะแกรงตัวนี้กันแมลงเข้ามา อีกสักชิ้นหนึ่ง ทีนี้เรามาดูตัวภายในกัน ตัวภายในมีอะไรมา นี่เลย ตัวเครื่องนะครับ มาดู ตัวเครื่องมีอะไรบ้าง ตัวเครื่องก็จะมีแค่นี้ แค่นี้เลย จะมีตัวนี้นะ ตรงเขาก็จะ แค่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไส้กรองนะครับ ไส้กรอง ไส้กรองทั้งหมด มีกรองละเอียด มีแกะเลยแล้วกัน นี่ มันติดตามกันแบบนี้เลยนะ ติดกัน มาดูนี้ ตัวนี้ด้านหลังจะเป็นตะขอเกลียวนะ มันก็จะมีแป้น แถมตัวนี้ แป้นแถมตัวนี้ใช้ยังไง เวลาเราเจาะ ตัวนี้จะตั้งบน มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ รูกับแป้น เจาะจับน็อตจับน็อตเสร็จ เราก็เอาตัวนี้มายึด นี่พอเอามายึดเสร็จ แล้วก็ตัวนี้ขึ้นไปแขวน ระบบก็จะเป็นดูดอากาศ อัดอากาศจากภายนอกตัวบ้านเข้ามา วันนี้แล้วก็มาผ่านฟิลเตอร์ อ๋อมันมีตะแกรงตัวนี้ชั้นหนึ่ง ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเปิดปิดอัตโนมัติตัวเนี้ย ตัวนี้ถอดเป่าได้นะ กันแมลงเข้า นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีฟิลเตอร์ทั้งหมด3ชั้น 1 2แล้วก็ตัวโน้น3นี่การทำงานของเขา อัดอากาศเสร็จ เขาก็จะมาเป่าอากาศออกด้านนี้ นะครับอากาศบริสุทธิ์นะ กรองฝุ่น PM 2.5 เติมออกซิเจน ในห้องนะครับ โอเค เรามาดู วิธีการ ตัวนี้นะครับกดลงนี่ลงโอ้ง่ายดาย ง่ายดาย ถ้าเวลาเสียบเข้าไปล่ะ ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้เขาจะ เป็นยางนะ น่าจะต้องดึง ให้มัน เต็มลองก่อน ยางมันจะปิ้นๆหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวนี้มัน pre-order มาจากจีน ก่อนนะ ถามว่ายางมีหน้าที่อะไร เวลาสวมจากด้านนอกอะครับ มันจะเข้ามานี้พอดี ปึ๊บ นี่ไงอากาศก็จะเข้าอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็จะเจาะตาม แนว ติดตั้งสูงหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวที่นอน ตัวนี้ จะได้ไม่ขวางทางเดิน ปลั๊กไฟแล้วก็เสียบนี่พอดี ใช่ไหม อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะรูนี้นี่โฮซอ120 มิล อันนี้เราก็ ทำรูไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเจาะนี่น็อกรูใหญ่ ดูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เจาะเสร็จแล้วนะครับพอดี ไม่ได้ให้ดูขั้นตอนการเจาะ เพราะว่าทำคนเดียว ก็เลยไม่มีคนถ่ายให้ นะนี่ แล้วเราก็ พอดีทำไปดูดฝุ่นไป เจาะชุดนี้นี่ เอาชุดนี้สวมเข้าไปก่อน ก็ดูฟังหัวด้วย ฟังหัวเพราะว่าไข่น็อตปิด เราจะสวมเสร็จแล้วเราก็จะยิงซิลิโคนเข้าไปนะครับ อันนี้ เดี๋ยวแกะนี่ก่อน ครับ แน่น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  ทีนี้ก็ใส่กรอบเดี๋ยวเราไปใส่จากข้างนอกเข้ามาแล้วก็ ทาซิลิโคน อันนี้นะครับ เราไปสอด จากข้างนอกเข้ามานะตัวนอกแล้วก็ตัวนี้สวมเข้าไป นะ ถ้าตัวไหนสวมเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ยิงน็อตจับตัวนี้ ยิงน็อตจับตัวนี้เสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้ว มาแขวน นี่มันจะพอดีรู นะเนี่ย พอดีรูเดียว แล้วเราก็ไปเอาซิลิโคนอุดจากข้างนอก นะครับ อุดจากข้างนอกเก็บงาน มันก็จะเป็นท่อยื่นออกไป นะครับ อันนี้ พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปตอนแขวนนะ ก็ทับแขวนพอดีนะครับ ถ้าซูมดูตรงนี้มันจะพอดีเลย มันจะมีท่อดูอากาศเดี๋ยวเราลองมาเปิดกัน เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เปิดที่ตอน ตัวนี้มี Wi-Fi นะครับ ก็ PM 2.5 ไม่รู้ข้างนอกหรือข้างในก่อนนะอ๋อค่าคาร์บอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์550กดอะไรมั่ง อัตโนมัติ โอเค M แมนนวลอัตโนมัติโหมดกลางคืน M ปิดไฟ อ๋อโอเค ดูความชื้นอัตโนมัติโอเค นะครับก็จบการติดตั้งไปที่เรียบร้อย จะไปเก็บงาน อันนี้ใช่กอการแล้วนะครับ แกะนี้ออก นี่ โอเค เสร็จแล้วครับ การติดตั้งเครื่องอัดอากาศ Xiaomi ตัวนี้รุ่น150นะครับ ก็ใหญ่อยู่นะ นี่ขนาดมือผม ใหญ่อยู่โอเคนะครับจบแล้วครับบ๊ายบาย อันนี้มาเรามาเก็บงานนะครับ นี่ <laughs> เราก็มาทาซิลิโคนปิด รอบๆตัว ที่เราเจาะรูมันกว้างไปหน่อย โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว นะ ตรงนี้นกน่าจะมาเกาะในอนาคตเดี๋ยว หาวิธี น่าจะเอา cable tie รัดให้มันตั้งนกจะได้ไม่มาเกาะ โอเคครับการติดตั้ง Xiaomi เครื่องอัดอากาศนะครับรุ่น150รุ่นย่อยอะไรไม่รู้อะไร TFT อะไรไม่รู้ นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ